คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด MTRY แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแนวทางการทำของของอาชีพ Ranger นะครับหรือว่านักธนูในเกม Tarisland นะครับว่าในช่วงเรียกว่าช่วง end game แล้วกันมันคือ end game ของซีซั่นนี้แล้วนะครับ ว่าเราควรทำของยังไงเล่นสายยังไงดีนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ตอนนี้นักธนูเนี่ยเล่นเป็นสายล่าสัตว์นะครับ หรือว่า hunting นะครับ ก็จะมีเล่นอยู่แค่สายนี้แหละ สายจริง ๆ สาย Tame Beast ผมก็พอเห็นคนเล่นนะครับ แต่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่น่าเล่นพอเท่ากับสายเนี้ยเรื่องของ damage นะครับ แต่ว่าข้อดีของสาย Tame Beast ก็คือมันสามารถ buff เพื่อนได้อะไรเงี้ยมัน buff damage ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอา damage pure ๆผมยังมองว่าสาย hunting ก็น่าจะเป็นสายที่แรงมากๆนะครับแล้วก็เรามาดูจากตรงนี้ก่อนนะครับ จาก skill นะครับ skill เนี่ยของสาย Hunting เนี่ยมันจะบอกไว้แล้วว่าตัวมันต้องเน้นอะไรเนาะก็เนี่ยอย่างเงี้ยเป็น cri นะครับแล้วนี้ก็ cri อันนี้ก็เป็น cooldown นะครับ ก็สรุปได้ง่าย ๆ ว่าสายเนี้ยมันจะเล่นเป็น cri cooldown นะครับทำไมต้องเป็น cri cooldown เพราะว่าสายเนี้ยเน้นการรัว skill ตรงนี้นะครับ3 2 1ตรงเนี้ยเนี่ยเน้นรัวๆตรงนี้เลยนะครับ เพราะงั้นสายเนี้ยยิ่ง cooldown ไวคุณจะยิ่งวน skill ได้ดีมากขึ้นนะครับ บวกกับ cri ที่ skill มันก็จะออก cri คือเอาง่ายว่า cri เนี่ยมันเป็น chance เนาะยิ่งเรามี cooldown ที่วน skill ได้ไวเราก็มีโอกาส cri ได้เรื่อยๆ จาก skill นะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือ Omni แต่ว่าตรงส่วนของ Omni เนี่ยมันเป็นการบวก skill 4นะครับ มันเป็น additionally นะ enhance with Omni นะครับ ก็คือเมื่อมี Omni เนี่ย your damage against the target with Colossal Arrow is increased additionally นะครับ ถ้าเรามี Omni 6%เราจะได้ damage increase เพิ่มขึ้น 3.5%แต่ว่า skill 4เนี่ยเป็น skill ที่ cooldown ค่อนข้างนานนะครับ แล้วมันไม่มีอะไรมาช่วยลด cooldown ด้วยนะครับ ก็ cooldown 25 วิเลยนะครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างนาน แล้วก็มันไม่ใช่ skill damage หลักของเรานะครับ skill damage หลักของเราเนี่ยคือ skill 2กับ skill 3นะครับ skill 1คือช่วยลด cooldown skill 2เพื่อเป็นการวน combo นะครับ อย่างผมตอนนี้เนี่ยผมก็จะเล่นเป็น cooldown เป็น cri นะครับที่ 48.5 แต่ว่าถ้ากดรวมกดยากับรวม emblem อ่ะมันก็จะเป็น 50 ในดันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ถึง 50แหละ แล้วผมจะไปถอด emblem ที่เป็น emblem cri ออกนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ถึง 50 ตรงนี้ แล้วก็ cooldown ก็เดี๋ยวผมทำให้ถึง 3 ช่อง 3 นะครับ ก็คือ 26% อันนี้ต้องรอของก่อน เพราะว่ามันยังทำตอนนี้ไม่ได้ ถ้าทำก็คือค่า cri ผมจะหายนะครับ ก็ต้องรอของ 110 มันปลดล็อกเพิ่มขึ้นก่อนนะครับ ตาม rate ที่มันจะเปิดนะ มาดู stat โดยรวมบ้างนะครับ stat โดยรวมตอนนี้ผมเป็น DEX นะครับ DEX 5,000 นะครับ ก็ attack ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ cri อะไรก็ประมาณนี้อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือMeta ตอนเนี้ย เขาจะเน้นไปที่การหา stat focus กันนะครับ เพราะว่าโฟกัสมันคือการ ignore def การ ignore def เท่ากับว่าเราจะตีได้แรงขึ้นนะครับ กับบอสที่แบบมีเกราะเยอะๆ เพราะงั้นสมมุติว่าบอสตัวหนึ่งมันมีเกราะ1,500ถ้าเรามีโฟกัสมากกว่า1,500เราก็ตีมันเข้าแบบไม่สนเกราะเลยถูกไหมครับ คือมันตามหลักแล้วเนี่ยมันควรจะต้องเป็นค่าที่หักล้างกันเนาะ เพราะว่าตรงเรื่องของ defense ค่า defense กับค่าเจาะเกราะค่าโฟกัสเนี่ยตัวเกมมันไม่ได้อธิบายเอาไว้ว่ามันคำนวณยังไงนะครับ แต่ถ้าตามหลักความ make sense แล้วก็คือมีเกราะ1,500ถ้าคุณมีโฟกัสมากกว่า1,500ก็คือไม่สนเกราะละ ก็คือเข้าเต็มๆนะครับ เพราะงั้นยิ่งเราทำค่าโฟกัสเนี่ยเราจะยิ่งตีแรงนะครับ หรือว่าบอสมีเกราะ1,500เรามีโฟกัส1,100กับเรามีโฟกัส500คนมีโฟกัส1,100ก็จะเจาะได้แรงมากกว่า เพราะว่าถ้ามันหักลบกันแล้วเนี่ย คนมีโฟกัส1,100สามารถทำ damage ที่หักลบกับเกราะได้มากกว่านั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวของผมตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ายังทำไม่สุดแล้วกันนะ เพราะว่าพวก Empower ต่างๆเนี่ยก็ยังมีเป็น tier 2อยู่นะครับ แต่ว่าที่ผมจะเน้นก่อนเลยนะครับ ก็คือส่วนของธนู ธนูเนี่ยสำคัญมากนะครับ ตรงตัวของธนูเนี่ยก็จะเน้นไปที่ค่า specialization นะครับ ค่า specialization เนี่ยมันจะคิดจากเป็น base stat ของเราว่าตัวละครเรามัน specialize ด้านไหน อย่างนักธนูที่ผมเล่นเนี่ยมัน specialize ก็คือ crit damage เพราะงั้นไอ้ 3.0%ตรงนี้มันจะไปบวก crit damage ของผมนะครับ เพราะงั้นมันสำคัญมากๆ เพราะว่าตัวละครผมต้องการ crit damage นะ แล้วก็ส่วนของหมวกเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะครับ แต่ว่าส่วนนี้ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะก็คือทำเป็น cooldown นะครับ หมวกกับเกราะหมวกกับเกราะจะเป็นส่วนที่เราจะมาใส่ออฟ cooldown นะครับ ถ้าต้องการให้ cooldown แบบ cri 5ช่อง แล้วก็ cooldown 3ช่องเนี่ย แค่ tier 3พอแล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องรอของยันแบบยัน Archdruid epic โผล่มาเลยนะครับ แล้วค่อยทำของนะ ก็อาจจะต้องรอนานนิดนึง ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนของกางเกง กางเกงเนี่ยก็เอาเป็น Specialize นะครับ จะเป็น tier 3 tier 4ได้หมดเลย อันนี้ตามงบนะครับ แต่ถ้าตาม patch เล่นตาม patch ไปเรื่อยๆ แบบไม่ได้แบบมีเงินเยอะอะไรก็ tier 3ก็พอนะครับ Specialize tier 3แล้วก็ส่วนของ ส่วนของไหล่ไหล่ก็เอา Specialize เหมือนกันนะครับ เราต้องการค่า Specialize เพื่อเพิ่ม crit damage แล้วก็ส่วนของเรียกว่ามันคืออะไรอ่ะ มันคือถุงมือ ถุงมือ ถุงมือเนี่ย ผมไปดูมาในเซิร์ฟ EU นะครับ นักธนูทุกคนเอา Attack Speed นะครับ Attack Speed เนี่ย เกมเนี้ยมันได้อะไรที่มากกว่า Attack Speed นะครับ มันได้เรื่องของการ cast ไวด้วยนะ เดี๋ยวต้องหาก่อน มันคือ haste มันคือ haste effect นะครับ attack speed ไอ haste effect เนี่ย ถ้าเรามีเนี่ย มันจะช่วยทำให้เนี่ย affect the casting speed of chanting or and channeling skill เราอ่ะมี skill ที่มันเป็น casting channeling skill ก็คือ 2 skill เลย คือ skill 2 ที่มันต้อง cast ใช่ไหมครับ ชาร์จธนู skill 3 ก็เป็น channeling ที่แบบมันต้องยืนยิงอยู่กับที่ ยืนยิงอยู่เฉยๆ วิ่งเดินได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็น skill ที่แบบมันต้องยืนยิงเรื่อยๆ จึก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 นะครับ เพราะงั้นถ้าเรามีค่าเนี้ย มันจะยิงไวขึ้น แล้วก็การที่มันมีค่านี้เนี่ย มันจะช่วยลดเรื่อง global cooldown ด้วย ก็คือ cooldown skill โดยรวมของเราจะลดลงมากขึ้นนะครับ โอเคแหละ มันอาจจะแค่ 1.5%แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นค่าที่หาได้ยากจากชิ้นส่วนอื่นนะครับ เพราะงั้นตรงส่วนนี้ผมก็เลยเอาเป็น attack speed นะครับ แล้วก็รองเท้า รองเท้าเนี่ย จริงๆ รองเท้าเนี่ยมีให้เลือกแบบเยอะมากนะ บางคนก็อยากได้ cooldown บางคนก็อยากได้ move speed บางคนก็อยากห้อย omni นะครับ ที่ผมไปดูมา แต่ว่าอันเนี้ยผมอะเลือก move speed นะครับ คืออันเนี้ยผมไปถามไกแดกมาด้วยเว้ย ผมไปถามไกแดกใน Discord มานะครับ ไกแดกที่แบบเป็นนักธนูตัวท็อปของเซิร์ฟ EU อะนะครับ ผมก็ไปถามมาว่า เฮ้ยไกแดก ถ้าเลือกแบบทำไมถึงเลือก move speed ในรองเท้าวะ เพราะว่าแบบคือแบบถ้าทำ cooldown อะไรเงี้ยมันก็จะแบบทำ cooldown 3ช่องง่ายขึ้นหรือเปล่า แล้วเอา cooldown ลดจาก inscribe ไปเพิ่มตรงอื่น อันนี้มันจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ย แต่ไกแดกบอกว่า I take it เออผมถามไกแดกว่า I take it เพราะว่าไกแดกบอกว่าไอพวก stat ตรงเนี้ยมันเป็น tiny stat แบบมันเป็น stat แบบเล็กๆ น้อยๆอะครับแบบ cooldown 18 omni 18 resonance 18 มันเป็นแบบ a bit tiny stat อะแบบมันเป็น stat แบบเล็กมากๆนะครับ แต่ว่าการที่เรามี move speed 10%อ่ะ มันช่วยอะไรเรา มันช่วยให้เวลาเราวิ่งหลบ skill เราวิ่งไวขึ้น เราวิ่งไวขึ้น เราเสียระยะทางวิ่งน้อยลง ซึ่งการที่เราเสียระยะทางวิ่งน้อยลงส่งผลต่ออะไร มันส่งผลต่อ Spectrum Energy ของเรานะครับ คือ Sniper Shot เนี่ย ถ้าใครเล่นก็น่าจะรู้นะครับว่ามันต้องยืนนิ่งๆ มันถึงจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงใช่ไหม ต้องยืนนิ่งนานๆนะครับ ถ้าเดินปุ๊บ ถ้าเดินยิ่งเดินเรื่อยๆ มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาว แล้ว damage เราจะเบาลงนะครับ เพราะงั้น Move Speed เลยเป็น stat ที่ไม่แย่สำหรับนักธนูนะครับ เพราะว่า Move Speed เนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่ามันจะเป็น unit เนี่ยเซนติเมตร per sec นะครับ cm per sec ก็คือ 1 วิการเคลื่อนที่แบบระยะทางต่อ 1 วิ นะครับ เพราะงั้นถ้าเรามีค่านี้เยอะๆ เท่ากับว่า เราในระยะทางเท่ากัน เราจะวิ่งได้ถึง เร็วมากขึ้น เพราะงั้นเราจะเสียระยะการวิ่งน้อยลง การที่เราเสียระยะการวิ่งน้อยลงเท่ากับว่าไอ้ตรง spectrum energy ของเราอ่ะมันจะสีแดง มันจะแบบอาจจะแบบกลับเป็นสีเหลืองแล้วกลับเป็นสีแดงง่ายขึ้นกว่าเราไม่มีนะครับ มาต่อกันที่ส่วนของ Inscribe นะครับ Inscribe เนี่ยก็ผมก็จะเน้นเปิดตรงนี้ 3 นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันช่วยเรื่อง Crit Damage นะครับ ก็ ถ้าใครแบบจะลอกตามก็cap ไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ 3 นะ แล้วก็ตรงนี้เปิดแกนเอาไว้ 1 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิด 3 อยู่ดีนะ เพราะว่าสุดท้ายมันได้อะไรรู้ปะมันได้วิ่งไวเว้ย เห็นไหมมันได้ move speed เว้ย คืออย่างที่ผมบอกว่า move speed กับนักธนูอ่ะมันดูสำคัญกว่าอาชีพอื่นเลยอ่ะ เพราะว่ายิ่งเราวิ่งน้อย แบบยิ่งเราวิ่งแต่ระยะทางมันลดลงอ่ะ เออแบบระยะเวลาที่ต้องวิ่งลดลงอ่ะ เรายิ่งแรงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าใน raid หลังๆเนี่ยมันมี mechanic นู่น mechanic นี่ที่เราต้องหลบ skill อยู่แล้ว เราไม่สามารถแบบยืนแช่ยิงชิวๆได้ถูกไหมครับ ยังไงเราก็ต้องเดินหลบ skill พอเราเดิน damage เราก็ลดอีก เพราะงั้นการเพิ่มค่า move speed เนี่ยก็จะทำให้ damage เราดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็แกนอันนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิด 3 เหมือนกันนะครับ แกนบนเนี่ยต้องเปิด 3 นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ulti ของเราอ่ะมาไวนะครับ ไม่เรียกว่า ulti กันเรียกว่า inscribe stone skill นะครับ ก็ skill 7อ่ะ มันจะทำให้วนมาไวนะครับ ซึ่งวนมาไวเนี่ยเราก็สามารถรัวได้เลย คือ combo มันจะเป็นกดอันนี้ใช่ไหมกดอันนี้แล้วก็กด 3 แล้วก็กด 1 1 แล้วก็ 3 แล้วก็ 1 1 3 มันก็จะเป็นภาพประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าการที่เรากด skill 7อ่ะมันจะทำให้ cooldown ของ Steady Shot เนี่ยลดลงนะครับ แล้วก็การ casting Steady Shot เนี่ย จะทวายการ casting ไอ้ skill 1 2 ครั้ง จะเป็นการ reset cooldown ของ Rapid Shot นะครับ ก็ถ้าเอาง่ายๆ ถ้าจะ set combo แบบ combo กด 7 นะ ก็คือกด 3 ไว้ก่อนทีนึง กด 3 ไว้ก่อนทีนึง แล้วก็กด 7 แล้วก็กด 1 1 3 1 1 3 ประมาณนั้นนะครับ Inscribe ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของดาวนะครับ ของดาว skill ดาว skill เนี่ยเราจะเน้นยังไงดี ดาว skill เนี่ยผมแนะนำนะครับว่า เลือกไปเลยสายหนึ่งมันจะมี2สายนักธนูตอนนี้ที่คนทำดาวกัน ก็คือจะมีสายที่เน้น sniper shot ไปเลย กับ เน้น rapid shot ไปเลย นะครับ หรือว่าถ้าเกิดแบบไม่ได้มีงบขนาดว่าแบบจะมานั่งหา3มันทุกอันหา2ทุกอันก็ผสมผสมกันไปได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคนเล่นเนี่ยก็จะเน้นผสมแหละ เพราะว่า คือมันถ้าจะทำ sniper shot ทุกช่องเนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือมันผสมได้เพราะว่าตัวละคร sniper เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ใส่ มันใช้2 skill นี้ค่อนข้างรัวมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็เน้นไปที่ skill 2 skill 3นะครับ ถ้าเกิดว่ามี skill 1ล่ะ มี skill 1 skill 1จริงๆก็ได้นะครับ Steady Shot เพราะว่า Steady Shot ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ใช้บ่อยจริงๆ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเลือกได้ก็ขอเป็น 2 ไม่ก็ 3 ดีกว่านะครับ ส่วนอันที่แย่ที่สุดเลยก็คือ 4 นะครับ 4 เนี่ยมันจะเป็นสีม่วง บางคนอาจจะแบบ เฮ้ย มันสีม่วงเลยนะพี่ ไม่เอาจริงหรอ คือสีม่วงเนี่ย มันคือเกมนี้มันจะไม่ make sense ตรงนี้เว้ยคืออย่างถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยสีม่วงแบบมันเรียงระดับความ rare เนาะสีม่วงมัน rare สุด ออกยากสุดอะไรเงี้ยรีหายากสุด มันควรจะต้องเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าในเกมเนี้ย ตอนผมเล่น ID Ad อะสีม่วงก็เป็น skill 4ซึ่งมันก็ไม่ดีเว้ย มันก็อยากได้ skill อื่นมากกว่า เล่นธนูก็เหมือนกัน skill 4เนี่ยเราไม่ได้อยากได้นะครับ เราอยากได้2กับ3มากกว่านะครับ เพราะงั้นก็เน้นดาวที่2กับ3เนาะ โอเคครับ มาต่อกันที่ตัวของ 110 นะครับ ว่าอันนี้คืออันนี้ที่ผมคิดมาเองของตัวละครผมนะ ว่าผมต้องหาอะไรบ้างนะครับ ก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น cooldown กับค่า cri ที่เราต้องการนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็น 26% และ 50% อย่างของ cri เนี่ย ก็อย่าง armor เนี่ยผมก็ทำมาเลยว่าผมต้องหา stat นี้ ผมต้องหา stat นี้ของกางเกงนะครับ อันนี้เราถ้าเกิดว่างก็ลองคิดดูเองก็ได้นะครับ ลองคิดดูเล่นๆก็ได้ หรือว่าแบบจะหาตามผมเลยก็ได้ เพราะว่า stat เนี้ยผมคิดว่ามันทำง่ายสุดละ นะครับทำง่ายแล้วก็มันไม่ได้ใช้งบเยอะ เพราะว่า Empower 2 ตัวเนี้ยก็ใช้แค่เป็น tier 3นะครับ มันจะไม่ได้ใช้ของ tier 4แล้วก็ไม่ได้ใช้ gem tier 4ด้วยนะครับ gem เนี่ยใช้แค่ tier 3เลย pure ๆนะครับ มันจะไม่ต้องใช้ gem tier 4ไม่ต้องใช้ Empower tier 4เลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณแบบมี gem tier 4มี Empower tier 4อะไรเงี้ยบางอย่างมันสามารถลดลงได้เนาะ บางอย่างแบบเช่นแบบอันเนี้ยเปลี่ยนเป็น cooldown 210เป็น cri 140อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่นะครับว่า เราใส่ของอะไร แต่อันนี้คือผมคิดจากการใส่ tier 3ทั้งตัวนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ต้องมีก็คือ Colorful Gem นะครับ ต้องมี 4 ชิ้นนะครับ tier 2อันนี้สำคัญนะ อย่างตอนนี้ที่ผมใส่อยู่นะครับ ก็จะเป็น Colorful อันนี้นะครับ ที่เป็นคีบวก15อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนต้องรอเปลี่ยนเป็น cooldown 15นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ต้องรอเปลี่ยนเหมือนกันเป็นคี15อันนี้ก็รอเปลี่ยนเป็น cooldown 15นะครับ ก็คือรอเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น gem tier 2เพราะว่ามันบวกมาอย่างละ5นะครับ2อัน2อันก็คือค่า10 cri 10 cooldown 10นะครับ ผมคิดดูแล้วมันจะพอดีเลย ถ้าเกิดว่าขาดไป แต่ว่ามันแทนได้เว้ย เพราะว่าถ้าเกิดมันขาดตรงนี้ไปเราทำยังไง <coughs> นะครับ คนที่ไม่อยากใส่ gem tier 2หรือว่าแบบไม่ได้มีงบ gem tier 2แบบอยากเอางบไปลงตรงอื่นมากกว่า ก็มี gem tier 4นะครับ ใส่ gem tier 4ได้ ใส่ gem cri tier 4ได้ ใส่เป็น op ที่เป็น Empower Cooldown tier 4ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน tier 4ตอนเนี้ยก็ราคาก็ยังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ก็ต้องรอมันลดลงมาเนาะ แต่ว่า tier 3เนี่ยผมคิดว่าใกล้ใกล้ทำได้ละ เพราะงั้นมันก็จะเป็นของตาม patch นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ คือค่าฮิต บางคนเนี่ยอาจจะหลงลืมไปนะครับว่าเกมมันต้องทำค่าฮิตด้วยนะครับ บางคนแบบโหทำ damage มาเต็มตัวเลย แม่ง tier 4ทั้งชิ้น ไปตีบอสทำไมตีไม่เข้าวะทำไมแบบมันรู้สึกตีแล้ว damage มันน้อยกว่าคนอื่นทั้งที่ของเราแม่งก็ทำนำชาวบ้าน มันจะเป็นผลจากค่าฮิตนะครับ ค่าฮิตตรงนี้นะครับ อันนี้แบบผมมาเตือนเลยนะครับ เพราะว่า ในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ที่ไอแฟดเนี่ยไอแฟดนรกเนี่ยเปิดมานะครับแฟด epic อีก 5 วันเนี่ย มันต้องใช้ค่าฮิต630 นะครับ ซึ่งถ้าคุณมีไม่ถึงอ่ะ มันจะตีมิดเว้ย แบบสมมุติว่าคุณจ่าย damage ไป skill นี้แม่งคีออกไป100,000มิด มันเท่ากับว่าคุณเสีย damage นะครับ เพราะงั้นต้องทำค่าฮิตด้วย ส่วนการทำค่าฮิตเนี่ยมีอยู่ 2 แบบ เท่าที่ผมเห็นมานะ ก็คือแบบง่ายๆเลยแบบ budget เลยแบบง่ายสุด ง่ายสุดเลยนะครับ ก็คือหาค่าฮิต3ชิ้นนี้ให้ได้210 213 ชิ้นเท่ากับ 630 พอดีเป๊ะนะครับ เกมมันคิดมาให้แล้วนะครับ เนี่ยอย่างตอนนี้ผมมี 2 ชิ้นละ ผมหาชิ้นนี้ให้ได้ฮิต210 ก็คือโอเคแล้วผมพร้อมลงแฝดนะครับ กับอีกอย่างหนึ่ง ใส่ gem hit นะครับ ใส่ gem hit ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าใส่ gem hit เนี่ยก็จะมีข้อแม้ตรงที่ว่า คุณต้องใส่ gem hit tier 4 <laughs> คุณต้องใส่ gem hit tier 4แบบ8ช่อง tier 3 1ช่องนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ต้องมีงบนะครับ ถามว่าถ้าใส่ gem hit tier 4 8ช่อง แล้วก็ gem hit tier 3 1ช่องเนี่ย มันดีกว่ายังไงวะพี่ มันแพงกว่านะเว้ย แล้วมันดีกว่ากันยังไงวะ มันดีกว่าตรงที่ในช่องเนี้ย คุณตัดฮิตไปได้เลยช่องหนึ่ง ถูกไหมครับ คุณจะมีฮิต210 210แล้วก็บวกกับไอ gem ตรงนั้นอะแล้วมันจะได้630เว้ย เออ คุณจะตัดฮิตจากช่องนี้ไปได้ช่องหนึ่งแล้วไปหาอะไร ที่เขาไปหากันก็จะเป็นไปหาค่าโฟกัสนะครับ ก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยโฟกัส210มันเท่ากับว่าคุณจะมีโฟกัสเพิ่มเข้ามาอีก210แทนที่ฮิตนะครับ ก็คือ damage คุณจะแรงมากขึ้นจากค่าโฟกัส แต่ว่าก็แลกมากับการที่งบที่คุณต้องเอามาลงค่า hit กับ gem นะครับ ซึ่งต้องเป็น tier 4 8 เม็ดนะ tier 4 8 เม็ดก็ถ้าเป็นตอนนี้ก็ราคาแรง ระดับหนึ่งเลยนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ 8,000 อ่ะ 8,000 คูณ 8 ไปอ่ะนะครับ ก็ แรงมาก เพราะงั้นถ้าจะเอาแค่แบบชิวๆอ่ะ ชิวๆแบบเอางบไปทำอย่างอื่นไปลง Empower ไปลงอะไรเพิ่มเนี่ย คือไม่ได้มีงบเหลือ ก็แนะนำว่าทำแค่ 3 ชิ้นนี้ เอาหาฮิตจาก 3 ชิ้นนี้ก็พอนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันนะครับ ลองไปทำของกันดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันกำลัง มันเป็นช่วงที่สนุกกับการทำของนี่แหละเพราะว่ามันของมันจะเป็นเซตใหม่แล้วเนาะเพราะว่าเราค้างที่ของเซต100มาพักหนึ่งละนะครับ ตอนนี้ก็แบบ นั่งทำของ110กันก็ อันนี้ก็คือความสนุกของเกมละนะครับ นั่งทำของ110ไปตีบอสนะครับ ไปตีบอสเรื่อยๆเนี่ย นะครับ ยังไงก็ลองไปลองทำกันดู ลองคำนวณ stat ของตัวเองกันดูนะครับเผื่อปรับลดอะไรได้ คือดูผมเป็นแนวทางก็ได้แต่ว่าก็ลองไปปรับกันดูนะครับ เพราะว่าบางอย่างบาง stat เนี่ยมันเราก็ไม่เหมือนกัน บางอย่างเราออกมาของมันออกมาไม่เหมือนกันสุ่มออฟมาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างออฟพวกเนี้ยถ้าถามว่าแบบสายฟรีเลยเนี่ยกว่าจะหาได้อะมันก็นานอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องมาสุ่มของเยอะนะครับ แต่ถ้าใครโชคดีก็จะทำง่ายหน่อยประมาณนั้นนะครับ เอาจริงๆปะสายเติมอ่ะคนที่เติมอ่ะบางคนยังทำออฟไม่ได้เลยนะเว้ยเพราะว่าดวงไม่ดีเว้ย แต่บางคนแบบเล่นฟรีๆทำออฟแบบออฟแม่งออกตรงรัวๆก็ชิลนะครับทำเสร็จก่อนอีกก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ